สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเที่ยวหัวหิน สองวัน หนึ่งคืนนะคะ ขาไปนะคะเราจะนั่งรถไฟที่หัวลำโพงนะคะ ในราคา สี่สิบสี่ บาท ส่วนขากลับเราจะต่อรถมินิบัสกลับนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมาก รถไฟจะมีแค่รอบเดียวนะคะ ก็คือเวลา เก้าโมงยี่สิบ ที่หัวลำโพงค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงกว่านะคะ เขาก็จะรับส่งผู้โดยสารไปเรื่อยๆนะคะ รถไฟสายนี้จะไม่เหมือนรถไฟเที่ยวพิเศษพอถึงนครปฐมเขาก็จะมีเวลาแค่หนึ่งหรือสองนาทีนะคะ
นะ
ในการลงรถ ถ้าเป็นเที่ยวพิเศษก็จะรอเวลา สามสิบ นาทีถึงจะไปต่อค่ะ ช่วงเราไปเป็นหน้าฝนนะคะ ก็จะร้อนๆหนาวๆ แล้วก็จะมีฝนด้วย แต่รวมๆคือร้อนมาก พอฝนหยุดมันก็จะร้อนเพิ่ม มันเลยเพลียแดดไปด้วยเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากนั่งรถไฟนะคะ ก็มินิบัสแถวเอกมัยได้เลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองร้อย บาท แถมไม่เพลียด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ แต่ฝนก็เริ่มจะลงอีกรอบหนึ่ง
แต่
ก่อนจะถึงนะคะ ก็เลยซื้อน้ำกินกันราคา
ใน
สี่สิบ บาท ถึงหัวหินเวลาบ่ายสองโมงห้าสิบแปดนะคะ เลทไปสัก แปด นาที พอมาถึงหัวหินนะคะ
ค่ะ
แนะนำว่าให้นั่งรถนะ เพราะว่าหาดอะอยู่ไกลอยู่ แต่เราเรียกแกร็บนะคะ ในราคา ยี่สิบสี่ บาท พอถึงที่พักก็แต่งหน้าแต่งตัวเพื่อจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะ
มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พักกะรุนฮับแล้วนะคะทุกคน ที่เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆหาดนะคะ แต่วันที่เรามาคือมีการขุดเจาะนะ ก็อาจจะได้ยินเสียงบ้าง เอ่อ อยู่ตรงเนี้ยประมาณ เดี๋ยวเราจะออกตอนบ่ายสามนะคะ เพื่อที่จะไปคาเฟ่นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆประมาณ สิบสอง นาทีก็ถึง แต่ว่าต้องเรียกแกร็บ หรือถ้าใครอยากเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีให้ แต่ เรากำลังจะแต่งตัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปคาเฟ่ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ชื่อว่าอะไรอ่ะ คือมันลืมเดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้นะ เป็น คาเฟ่ที่ที่นั่งเยอะแต่ มุมถ่ายรูปก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ ครึ่งหนึ่งอยู่ใกล้กับโรงแรมแถม เดี๋ยวเข้ามา คาเฟ่นี้อยู่ใกล้กับทะเล ก็คือมันก็ลงเล่นน้ำได้แหละกูเห็น เห็นคนลอยน้ำอยู่ตอนแรก สวยนะทุกคนแต่ว่าแดดมันแรง ตอนนี้แดดมันแรงอยู่ ตอนนี้ประมาณ สี่โมงนะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงนะ ก็ คือแดดมันยังแรง แต่ถ้ารอให้มันเย็นนิดนึงก็อาจจะสวยขึ้นก็ได้ เดี๋ยวเราจะให้วนนะ วนเดินถ่ายรูปว่ามุมประมาณไหนนะคะ มาเดินมาเอง เธอ ถ่ายให้หน่อยค่ะ ว่าคนตอนนี้คนกำลังเยอะอยู่นะคะ ประเด็นคือที่เขาใหญ่จริงๆนะคะ ถ่ายรูปแบบอันนี้คือมุมถ่ายรูปนะเนี่ย ได้เยอะมาก แล้วที่นั่งอ่ะรองรับคนได้เยอะ ที่จอดรถก็มีนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรามาที่หาด จริงๆอ่ะเราจะมาสะพานนี้คือตรงเนี้ยมันมีอาหารกิน จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะทุกคน เออมันก็อยู่จากที่พักเราไม่ไกลนะคะ ที่พักเราอยู่ไม่ไกลเลย เอ่ออยู่ไม่กี่นาทีเองอะมาประมาณหกหรือแปดนาทีแปดนาทีนะคะขอโทษที ก็จะมาหาอะไรกินแถวนี้ดีกว่านะคะ ตอนแรกจะไปตลาดโต้รุ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วนะ อันนี้คือที่เราสั่งมานะทุกคน ราคาไม่แพง ตกกลางคืนนะทุกคนเราก็สามารถมานั่งเล่นข้างนอกได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปที่หาดทรายน้อยกันต่อนะ อันนี้คือช่วงเช้าของโรงแรมทุกคนน้ำมันลดเว้ย อยากเล่นน้ำจังเลยรถเยอะมาก สวยนะเนี่ย สวยจัง ค่ะเราอยู่ที่หาดทรายน้อยนะคะ จากที่เราอยู่คือหัวหินแล้วเราก็เรียกแกร็บเพื่อที่จะมา หาดทรายน้อยทุกคนที่นี่ก็จะมีร้านกับข้าวด้วยนะ เยอะอยู่ แต่เราเลือกร้านคนละยำตำระเบิด เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาถ่ายรูปกันแถวหาดทรายน้อยนี่แหละ ก่อนที่เราจะกลับกัน และเราก็สั่งกับข้าวมาแค่นี้นะคะทุกคน ก็คือเก็บ กินไว้รองท้องแล้วก็ไปถ่ายรูปกันต่อ
สรุปอดถ่ายนะทุกคน เพราะว่าฝนตกมาก่อน เราเลยเรียกแกร็บนะคะ
อืม
เพื่อจะไปต่อรถมินิบัสเข้ากรุงเทพนะ ราคาตั๋วอยู่ที่ สองร้อย นะคะเราจะเข้าไปแถวเอกมัยนะ
เรา
ใช้เวลาในการเข้ากรุงเทพทั้งหมด สี่ ชั่วโมงนะคะ ใครจะกลับก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็จบแล้วอย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะ บ๊ายบาย